วิธีไปเกี่ยวเขาดิ
มีน้ำบ่นี่เฮ้ย บ่มีเนาะ
ยังเพิ่นย่างนี่บ่นี่ ขึ้นเทิงนี่บ่
แม่
ผู้เพิ่นตัดหญ้าคือบ่ตัดนี่
ใกล้นี่เนาะเพิ่นเอาเพิ่นเบิดงานเลยเด้
ยังคือเป็นดอนเป็นดอนอยู่นี่เพิ่นคือหู้แท้นะ
นี่เป็นดอน
หม่องเฮานั่งมาจ้ะ
ขอโทษขอไฟหลายพี่น้องเอ้ยแข่งขึ้น
มันมีหญ้าหลายเนาะ
โอ้ย อย่างไรพอตัวเองว่าจริงนะสาวบ่งามเนาะ
แม่นสบายดีเด้อปัจจุบันทุกคนเนาะ อิสพาทกลงทกให้ทกหน้าบัด
คนหน่อย
หายยังติ
เพื่อนเราก็มีสองสามคนเขาบ่จ้างก็บ่ได้กินเขานั่นก็ได้ มีเงินเนี่ยหาเงินก็หาเงินหาก็มาจ้างเอา บุกป้าให้ป้าหน้าเวทถึงเนาะ
หวานเอาก็
จ้างเขาได้ จักสอบจักใดเขาได้ จักกินทำไมน้ำเพิ่น
โอ้ยาวแท้
ให้ดูพ่อหนามันสิมีหยาแล้วมั้ง
แม่น ให้ได้ไม่ยาก
ไปเสียงเงาตัวเดียว อ้าข่อยผลิตมันจริงๆเจ๊ะ เจ๊ะ
เชียงไผ
เสียงหน้าบนหน้าไม่ได้
โอ้โอ้ตกกันนะ
นี่คือไม่ฟังก็ อะไรเลย เป็นเกี่ยว
เขาเพิ่นห้องเขาอีกกระต๊อกเลย
มีกระเทินเนาะ
เขากระต๊อกเพิ่นห้อง
เออพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไม่เกี่ยวของเกี่ยว
เขากระต๊อกได้เนาะ คิดดีแล้วเหรอ น้องชายเขา
งามแท้ ฝีมือป้าคนสวยว่าฝีมือตู้
มาห้องแห้งแท้ติ
ปีก่อนนี่เขางามกว่านี้ว่าตุ ปีนี้แบบธรรมดามันสิงามกว่า
แต่ว่าบ่ได้งามช่ำเก่ายุคเขานะหญ้านี่หลายกว่าเขา
เขานะซ้ำเก่า
เนาะ
เอาบัดหญ้าบัดหยัง
เพราะว่าไปส่งได้ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีบ่สบายดีบ่เกต
ส่งขาดดากอีกดิ
เราก็หา
เดี๋ยวก็ทั้งหญ้าทั้งหยังนี่
เอาว่าแล้วไปหา
เวลาปั่นมันก็ลงแต่หมากมันชื่อติ ฮะไป
หญ้าลายแล้วก็บ่ไหว
เดี๋ยวนี้แต่ว่าวันนี้
ยังดอน
โอ้
อันนี้นะ
เขาคิดว่าข้างหน้าอยู่นี่ได้ดีนะ
หมดแล้วเฮ้ยอ่ะหู
โอ้ว่าเกี่ยวมันก็หมายจีก็ได้
หาลองดูเบิ่งไฟสิไปทางนั้น
เกี่ยวมันคือภูเขาอ่ะ
ฮะ คือกรูดกรูด
แม่นบ่ เกี่ยวกอเดียวนึงกับภูเขาอ่ะหานแม่น
เอ้าเกี่ยวไม้แล้วว่าอันที่เก่าคือเขาแล้วเกี่ยวยังโป้ได้นี่
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
ภูเขาบ่เขา
เจะสิถิ่มไปจะหาเลย
ขีดบ่ได้เนาะมันบ่เขา โอ้ย
ตอนนี้มัน
เดี๋ยวขอตอกก่อน
ได้เรื่องรู้
ฮะ
ไปนานใช้แน่เข่าหรอกหญ้าอยู่หรอกไม่น้อยชื่อ
ขออีตอก
ห้องดุมได้ห้องดุมงามอยู่บ่ห้องดุมอ่ะ
เฮ็ดคือคนรอบงานทิ่มไปรอบนี้
ฮะ โอ้ยจะเฮียนแบบได้
ใคร
บ่เอาบ่เอา
มันตายทางดุมเนาะ
นั่นนะตอนนั้นมันเดืองเนาะ
มันตาย
ตอนเป็นก้านะ
เป็นตายครับ
วิธีเกี่ยวข้าวจ้า
เอาแบบรับจ้างหน่อยเอาแบบยังแบบเมาหน่อย
แบบเมาอ่ะ
แบบเมาแบบเมา
เดี๋ยวขอว่างก่อน
แบบเมาเลย
แบบเมาเนาะเคยให้เป็นเขาย่านตัดมือ
แบบเมาแบบเมาก็คือแบบ
อ๋อแบบ เกี่ยวเอาหลายๆใช่ไหมเนาะ เมาอ่ะ
เมาก็เฮ็ดแบบรายวันรายวันได้รายวันน่ะ
อ๋อเกี่ยวเป็นพ่อ รายวันนะ นี่รายวันเว้นหยาเด้ <laughs> รายวันเนาะเว้นหยาแล้ว
เอาลี่เราคิดว่าบ่เกี่ยวเข่าแล้วแล้วว่ะ อาชิลงมาพี่ได้นี่พอใหญ่แล้วจะท้องเอ้ย <laughs> เจ้าอย่าเฮียนแบบ อย่านะ
รายวันต้องเอาเป็นพ่อเนาะม่วนที่แล้ว
อ่ะแมงมันน่ะสะท้องเห็นแล้วน่ะ
ม่วนที่แล้ว
ทำไมพี่น้องจักว่าแมงมัน เกียร์แลนไปแล้วเป็นยังไงโอเค
ม่วนที่แล้ว ที่แล้ว
ได้แบบทัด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 ไปเลย
ข่อยว่างข่อยว่างบ่เป็นต้องว่างอีก
ยังจะ เกี่ยวอันนั้นบ่
ว่างคนละค่ะ
ไม้ปี เฮ้ยหัวจะท้อง เพื่อนนางเอก เพื่อนนางเอกเพิ่นนอนได้วะ ปวงหน้าหมอหน้า
ให้แต่พื้นแต่พื้นดิ
ฮะ
เอกเพิ่นก็ให้แต่พื้นแต่พื้น
เอกเบิ่งโทรศัพท์ คนงาน3 คน 4 คน
ใช่มาเนี่ย
ฮะ
มาดิ
เอาแบบนี้ บอกเอาเสียง
เอาดิ
เสียงมาเนี่ย
เอาดิมาซื้อน้ำเย็น
บ่มีถุงมือนะ
บอกไว้ตู้ว่าไม่ตู้อย่าลืมเด้อวะเออแล้ววะ ไป อ๋อปั่นไหมจ้ะถังหนึ่ง <laughs> อ๋อ รู้ว่าอย่างนี้ ขาดเลย ขาด ป้ามีคนในสีกล้องเจ้าก็สีกล้องข่อยต่างเป็นคนในโลกด้วยอ่ะ
ช่วยว่าสบาย
คืออยู่ก็มา อาจจะมาแต่
พ่อเฮ็ด
อาจจะลงมาแต่เช้าเพิ่นสิคือคักอย่างเนาะเฮ้ย
เอาเจ้าก็ว่าข่อยลงมาใช้ข่อยลงมาแต่เช้า เจ้าลงมาหลังข่อยได้
เออ โอ้ยตายกูปิว โอ้ข่อยอ่ะ เออหมานะง่าหมามันน่ะตื่นเด้
ตัดเอาแต่หมากมันอย่างนี้ตุ ก็จะตัดเอาไปยังต่อมันน่ะ
ป้องกันไว้นี่เนาะ
เขาอีตอกแดง บ้านข่อยห้องเขาอีตอกแดง
ไฟแตกบ่ได้บ่
บ่ อีแตกมันใหญ่ไปอีตอกมันน้อย
ก็ได้ก็มันเป็นแบบที่นะมันเป็นแบบครับ
เขาเอ่ยว่าเขางามเนาะนี่เนาะ
แม่น
ฮะ
เขางามแล้วนี่ครับ
งามเลย อ้าวตกคะนาเลยกิน
โอ้ฮ้อน
ไปเรื่องนี้ตัดไปก็ได้
เพิ่นเอารถไถหน้านั่นเพิ่นเอารถไถตัดอะเนาะคักซับ
หน้าบ้านเนาะนี่
อืม
เกี่ยวเขาหน้าบ้านเด้อ
ให้นี่จักมือได้สิเดียวนี่
ถ้าเกี่ยวเองนะ
เออ
นี่อยู่3-4 มื้อ
ให้เดียวนะ
ถ้าบ่เป็นอาทิตย์ ยาวได้ผูก
แม่นยาวยาวใหญ่กว้างอีก ถ้าลำนี่ก็เบิดประมาณ200มัดก้าพุ่นจักเนาะ
กลัวนะ
กลัวบ่
เขางามบ่เนาะ
งามหลาย
เขางามไม่เกี่ยวในเช้ายังบ่ได้ไกลแล้วข้างล่าง
เรื่องนี้ว่าบ่เกตแล้วนะ ใช้บราตู้แล้วมาพังบ่ ตู้พอต้องอยู่เลย
ฟังเพลงอันนั่นก็ติ
ฟังเพลงแต่นะมันจังมีอารมณ์ผ่อนคลายแบบว่าต้องเมื่อยว่าต้องเครียดกับเขาแบบนี้วะ เขานิดหน่อยวะ ป้าตาแล้วเกี่ยวเขาแล้วบ่มันนี่
เกี่ยวเขาเล่าแล้วแต่วาน
เอาเมงมันหลายเนาะ
โอ้เขามากล้าวะ
เอาจับแมงมันไหนกับมือขวาแล้วค่อยใหม่ให้น้ำยังนี่จะทอง
ไฟใหม่ห่านแล้วบัด ไฟใหม่ก่อเครื่องนะ ไฟใหม่ก่อเครื่อง ฮ้อนฮ้อน
ค่ำได้กันเนาะตอนช่วงยังบ่อันช่วงบ่ายเลย
มาซอยนี่เด้อติ
โดย
กระซอยแห้งกระซอยเงินก็ได้ว่าได้
ไปซอยเจ้าละเงินนะ
เจ้าแหละ
เอ้ยซอยเจ้าจ้างเจ้าได้คอย บอกว่าเตียงพอได้หาเตียงหาเงินมาหลายๆแล้ว
ซอยเด้อติ
ซอยนี่เด้อ เออเนาะ คนมันหน่อยก็บ่ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อต้องหาผลิตลูกหลายๆแล้ว
ข่อยมารับจ้างซื้อเครื่องน้ำอุ่นก็บัดนี้มันฮ้อนหลาย
มันฮ้อนหรือว่าหยังมันหนาว
มันฮ้อนตอนนี้นะ
ได้เฮ็ดไปได้บัดนี้
รับจ้างตอนฮ้อนแล้วก็เอาไปอัน
ตอนยามหนาว
ซื้อเครื่องน้ำอุ่นยามหนาว
ถูกต้องอยู่
ใกล้สิหนาวแล้วน้ำนี่ ฮดใกล้ตื่นแล้ว
เออ
โอ้ยอยู่ในห้องน้ำยังฮดเต้นดงๆเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
ฮะ เนี่ยเอาอีแมงมันได้ไปอยู่ หอมเนาะฟักเงี้ยงนะ
สิจบอยู่บ่เครื่องน้ำฮ้อน
หมายจะมาหลายมือก็สิจุบอยู่เนาะมามือเดียวเลยก็สิไปจุบได้เนาะเกด
หิมะมันหล่น
<laughs>
หิมะมันหล่นนี่สิจบอยู่บ่เครื่องน้ำอุ่นนี่ จักเท่าไรเครื่องน้ำอุ่นกันเนาะ
2-3 พันพอแล้วสะทอง
แม่นอยู่
อยู่อะไรห่าง
2-3 พันกับ 2-3 พันกีบไข่เนาะ
อยู่ห่างบิ๊กซีเมื่อนั้นมันลดราคาได้
5,000แล้ว
เดือน2,000ปลายหนึง
บ่
ตัวอีห่อซัมซุงนะ
ซื้อมาให้เด้อบัดเด้อ
ฮะ
ซื้อมาให้เด้อไปบัด
เอาผักบ่
บอกแล้วฝากซื้อก่อน
ได้
ฝากซื้อมาให้ก่อนได้
โอเค
ซื้อมาให้ก่อนนะใส่หนีที่หลังนะ ก่อนนะ
อันนี้คือหน้าเบาเตียงอีกธงหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
งามขนาดนี้
งามขนาด
งามเตียงทองตัวนี้นะงาม
<laughs> เนี่ยเอื้อนกะติดกันเลยกับ อันไหนา
ยอดแต่พวกมันลงเรื่องงามเลย
มันบ่ออกเลยติ นั่งอมจุลูจออยู่
ยอดแต่พวกมันลง
จักงามบ่งามบ่ ถ้าเกี่ยวเป็นพอดนี่ข่อยจะเอาจับเหงาไว้ได้ข่อย เอา เกี่ยวเป็นพอดเนาะเฮ็ดพอดใหญ่แล้ว
อันนั้นดิพรอะไร
เอามันเต็มกำไว้เนาะตุ๊
พร 2,000บ่
เนี่ยพอมัดได้นี่นะ เขากินที่เขาได้
ฮุบชิแยงฮุบชิแยงก็ไป เอาแยงมาแล้วโยนใส่โยนใส่ได้
เอาก้อนฉันก็เอากระยางมายัง
ตัด
เอากระยางมาตัดเอาเลยไปยังจ้ะ
ตัดเอาแล้วก็เทดิ
ไปกองไว้แบบนี้
เอาใส่เข่งได้บ่
อ้าว พายังเคยเผยว่าเอาเข่งมาคล้องคอไว้นะ เอามาก่อยดิค่ะอาเกี่ยวเปลี่ยนมา
โอ้เจ้าอยากเกี่ยวบ่วันนี้ เดี๋ยว เกี่ยวให้เต็มกำก่อน
ไปจ้ะ
ใส่เกี่ยวเปลี่ยนแล้ว
ผู้ว่าหมุนอยู่เสาไฟฟ้าผู้จะท้องเอ้ย เพื่อนหมอเกต
เกะ
<laughs>
มันบ่ได้นะเป็นหมู่นะ
ใช่นอนนอนนอนนี่ใช่หากันบ่เห็นนะ
นอนไป
<laughs>
เกี่ยวข้าวสองคนพากันนอนดิ
ปะเกี่ยวเขาสองคนพากันนอนนอนไหนพัก
นอนไปใช้ข้าวงามเนาะ
มันบ่มีแล้วนึงคนเดียวหอยกันเมื่อป้าเนี่ยครับ
<laughs>
ลูกคนที่บ่ได้นะเมื่อเราไอ้กลุ่มแม่นแล้วจุดอย่างวัน ไอ้กลุ่มหาไอ้กลุ่มนี้
เหือแตกเหือแตก
นอนหมุนพัก
ใส่มาซ้ำนี้ติ ต้องใส่เสื้อหนาๆ เขาใส่เสื้อหนา ใส่เสื้อบางแรงอยู่
เอาคือกันได้ซ้ำกันแหละ
ไป ไปที่นะ ไปจบคลิปกันเนาะ เกี่ยวข้าวกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อ เมื่อเกี่ยวข้าวต้องยืนจับกล้องอ้วนและคือจับกล้องของข่อยนำเนาะ
มันบ่ห่มเนาะ ถ้าห่มก็พอนอนกิ้งอยู่ดอก มันไปหญ้าหลาย <laughs> ผัดบ่อนหญ้าผัดเข่างามได้ตัวเอ้ย ผัดบ่อนหญ้าหลายผัดเข่า
ก็ใช้อยู่หมากเนาะ
แม่น
เพราะว่ามัดได้นี่นะ
ผัดหมากผัดดกได้ นี่นะ โตมันบ่เห็นบ่นี่นะ
เห็นอยู่
เออเนาะ ผู้ เอาก็นึกว่าคันหน้าอยู่นี่ แท้แม่นที่ใดได้ ป่าหญ้า ชมแล้วเขาจังบ่ฮอดอันเสาไฟฟ้าเทื่อนี่ เนาะ เออ
มันเป็นตายเกี่ยวห่วงได้หว่า
เออ
คือไปทางหน้าเป็นตายเกี่ยวอยู่
วิทย์ไห้นี่กับใครแน่บ่
เออ ใครอยู่ มันเป็นตายเกี่ยวอยู่ห่วงมันไปเลย เอาเกี่ยวพอกำได้นะ
อืม
มันเป็นตายเกี่ยวกำได้อยู่หนาว
อืม พื้นคักพื้นแน่ติ
จกกะหากะวิดกินนี่
แบบซีมกะเหยียบไปน้ำพร้อมนะ จักถิ่มเท่านั้นล่ะ เกี่ยวบ่เขาเนาะ
เข้าแล้วเกี่ยวชื่อมัน
อันซื้อใหม่บ่ตู้บ่เขา
ซื้อใหม่แล้วอันนี้
เพื่อนไปเฮ้ยอะ ผู้
เพื่อนอันนั้น เพื่อนลูกสาวจันต้นนะ
เออ มีเพื่อนเนาะคนแถวนี้กะ เอาทางเขามานี่ อันน่ะดีนี่พ่อละพันเขาก็บ่เอาได้นี่สบายเอ้ย พ่อละพันเขาก็บ่ได้เอาได้นี่ ถ้าเอาเขาก็สิม้วนทั้งหญ้าให้แล้ว
บ่เหอะพวกแบบนี้เนาะ
เงี้ย
คำบดีน้ำแน่แต่นี่ก็ยังมันง่าย หาเกี่ยวแล้วบ่คักอยู่ มา
โอ้ยก็ลงนี่แหละสิเผาสิไปหาดชายเด้
ผู้บ้านนี่เนาะประตู ย่อไปแล้วคือเบาย่อใส่เขา เริ่มเมื่อยแล้วขึ้นนักขึ้นนัก
อืม
ต้นเดียวย่อ
ห่วย
มันนักเลยเนาะ
เจ้าคือเจ้าไว้ใช้ เกี่ยวแลดแล้วใช่ไหม เกี่ยวแลดแล้ว อยากเห็นชาวไปเพิ่นเกี่ยวเขา คือกันอยู่ปะมาทางหญ้าอีก
ทางหญ้าเนาะ
<laughs> อยากหัวเลย ชาวไปเพิ่นเกี่ยวเขาทางหญ้าก่อน <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วเกี่ยวแบบไรวันดู เกี่ยวแบบไรวันไอ้เกี่ยวแบบเมาแบบเมา เอาแบบเมากัน เอาแบบเมากัน
แล้วหาหมองสองห้ามันก็แบบ
ฮะบอกแล้วเขากี่ไร่แล้วแบบเมา เจ้าหามึงได้งามนะ เมาดิสิ
เมา
โอ้ ขนาดเมาไว้เนาะ ยังเหียมือเหียตีนอยู่
ไปบ้าน
หลายวันวอนี่ คือบ่คอยจกอันนี้หาทางไง <laughs> หลายวันวอนี่ <laughs> เออ พาหามันไป อยากว่าได้เนาะ ตะกี้เนาะอัน พูดเข่าอีตอกนะ ฮะ
เขาก็ว่าคุณยิ่งนะ
บอลี่ อันพูดเข่าอีตอกนะ เก็ต อันนี้มานี่ มานี่เธอนะ
ยืมตัวหน่อยดิ
ยืมตัวหน่อย มานี่ เอาไว้ก่อนหัน อ่ะ จับให้นะ เห็นจะเจ้าก่อนเบิ่งมือเธอเด้อมือเธอปิดกล้องฉันนะฮะ มาใกล้ๆทางนี้นะ จับเป็ดอยู่บ่เจ้ากล้อง เกี่ยวแข่งกับสบายนี่ เอาละวันหรือเอาเมา
นี่มาเห็นในเก่าหัวเลย
มาลุ่นกลางทางอีก
ทางไม่หัวจะได้เตะน้ำ
ทางง่ายเลย
ทางหญ้า ทางหญ้าเกี่ยวเขา
ทางหาเลยคน ธรรมดาอะไร
งามเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ ยังสิได้กินแท้เนาะ ถ้าลงมาสู้ไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะเชื่อเหรอ
โอ้
โย่ ตัวลงมาแล้วโลโลเลยว่ะ
น้องย่างน้อยหนึ่งก็หลาดงาดละ โอ้ มันแม่นบ่นี่ ลูกแค่เข้ายังนี่
ไข่ตก
โอ้ย
ไข่ตก
ก็งามแท้เลยเข้าก็ได้ พี่น้องเอ้ย
รุดหน้าออก อันรุดให้งามออกบ่ได้
แต่กล้องไผตัวนี้ พี่น้อง
แต่กล้องไม่อ้วน
ฮะ
โอ้ย สบายดี
เบื้องหลัง โดย สบายดี สบายดี
สบายดี
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ไม้ก็บ่มีดิ
ไม้ก็บ่มี โอ้ย เอาไม้กระชันเจ้าไปใช้ไม้กระชันเจ้าน่ะ
ไม้กระชันข่อยแบตมันเบิดไวนะ
อันข่อยโตข่อยซื้อมาให้นะบ่
แม่น
เออ มันอยากตายเลยติ
อยากตาย ตายแล้วแหละ
นอกเลย บ่มีแต่หญ้าแท้นี่ พี่น้องเอ้ย เนาะ ที่ได้จักสอบเด้ ลมมันเริ่ม เออ
ออกงามคักขนาด
งามเกิน
งามเกิน
งามเกิน งามเกิน พี่น้องเอ้ย เอาตากล้องอ่ะ เอาสีแล้วเจ้า อะไร <laughs> สต็อปก่อน สต็อปก่อน
สต็อปบ่ได้แล้ว
สต็อปบ่ได้ใช่บ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง จับรถอ่ะ
สต็อปบ่ได้เฮ้ย
โออิชิ พี่น้องเอ้ย โดย เจ้าก็พูดว่าเนาะ
รถบ่มีขาเลยดิ
เกี่ยวข้าวกับจับกล้องนี่ได้เมื่อยกว่ากัน
จับกล้องเนาะ
จับกล้องเมื่อยกว่าว่ะ ไปเกี่ยวข้าวฉัน
เออ
ไปเกี่ยวข้าวฉันนะ อ่ะ สบายดีวอลลี่
สบายดี สบายดี
โดย
นี่ นี่ นี่
ยังน่ะ
เอา
เย็นๆ
โออิชิแล้วนี่ แจก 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 แจกได้ส่ำนี้แหละ
ขอบใจเด้อเนาะ
โดย
กินเย็นๆ ให้พี่น้องเอ้ย
กินได้พี่น้องเอ้ย
เพื่อเข้าหูเข้าตาเลย
โออิชิ โดย
เพิ่นว่าจับกล้องเมื่อยกว่าก็เลยให้มันไปเกี่ยว
พี่แล้วก็มาถามแล้วพี่เป็นจังได จับกล้องมันคือเมื่อยแท้
เมื่อยเพิ่นว่า เกี่ยวข้าวกับจับกล้อง เลยเมื่อยจับกล้องว่าซั่น
รถห้างนะบ่ แม่นบ่เจ้านะบ่
จักห้างบ่ห้างเอาไปผู้
ฮะ
อยู่ห้าง
ใช้รถเจ้าไปใช้รถเจ้าน่ะ
เอาไปแปลง
โอ้หมอแล้วเหรอ
ไปโรงหมอ
จักแสนเพิ่นว่าน่ะ
700,000
700,000 เฮ็ดหยังแม่น่ะ
ผ่าตัดเนาะ
น้องชายเจ้าบ่
แม่น
น้องแท้ๆ นี่บ่
แท้ๆ พ่อเดียวแม่เดียวกัน
เอ น้องชายสาวทองพี่น้องเอ้ย
เอาไปผ่าตัดได้ เพิ่นว่ารถเพิ่นกะ
เป็นอาทิตย์เลย
ฮะ?
เป็นอาทิตย์ยังบ่ได้ขี่อยู่
เป็นอาทิตย์เลย ไส มื้อนั้นคือเห็นขี่
<laughs> วันเสาร์พุ้นเพิ่นนัด
เอาไปเลย น้าบ่เกี่ยว น้าบ่เตียง มื้อนั้นบ่ทันฮอดอาทิตย์ซ้ำ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปก่อนเนาะ บัดนี้ บ่เป็นการเสียเวลา สิได้ย่องเข้าอีตอกต่อ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองเนาะ ไปแล้ว สบายดีเด้อ สบาย ถางหญ้า ไอ้สบายถางหญ้า